เรียบร้อยนะตายหนึ่ง ผมเริ่มสงสัยแล้วนะฮะว่าเพื่อนมันหายไปไหนหมด ทำไมมันไม่ช่วยกันเลยนะฮะ เริ่มสงสัยทีละนิด ต่อไปเหลือหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เหลือแค่ตัวเดียวนะฮะ อีกแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะฮะ ถ้าหนูตัวนั้นบินคือจบเลยเกม โอ้ รีบว่ะทุกคน เรียบร้อยนะฮะ ชนะ เกินทุกคน มันชักจะง่ายเกินละ ดูดีแต้มผมนิดเดียวเองอะ มาขออีกสักตานะทุกคน คราวนี้ผมจะเล่นเป็นหนูนะฮะ เล่นเป็นโรบินฮูดนะฮะ โอ้ เหมือนจะเจอตึงมั้งเนี่ย หรือว่าจะเล่นนักกระบี่คนผมจัดให้มันแล้วอะ